ChiN
มาครับ ถึงสำนักงานเทศบาลเมืองไร่ขิงแล้วครับทุกคน เย้
หนุ่มหน้าใสขวัญใจสาวๆ
เราจะไปลงชุมชนกันนะครับ
เออมันกัดน้องนิดเดียวนะ
ดีมากนะคะ ดีมากๆ ประทับใจค่ะค่ายนี้
ใช่ใช่
ตอนนี้เป็นเวลา 5:45โหสุดๆ วันนี้เป็นวัน Rabies Day นะครับทุกคนเป็นวันของค่าย Rabies 1ซึ่งเรากำลังจะต้องเดินทางไปคณะแล้ว ตื่นนอนแบบ fresh fresh ไปเจอกันเดินทางกันดีกว่า ตอนนี้เราก็มาถึงคณะเภสัชแล้วทุกคน ข้างหลังเป็นรถสัตวะของรุ่นน้องที่เตรียมไปค่ายก่อนเนาะ เพราะเราไปเป็นแบบพี่เก่ากับอาจารย์ก็จะต้องไปอีกคันหนึ่งตามไปที่หลังนะครับ ตอนนี้ต้องรีบเดินไปที่คณะเราจะได้ไปรับข้าวเช้า แล้วก็กินข้าวก่อนออกเดินทาง เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้าวเช้าเป็นยังไงบ้าง ต้องรีบจำรีบจำ go go นี่ ตึกอันนี้ก็จะเป็นตึก 60 ปีของคณะสัตวแพทย์นะครับ ก็จะเป็นตึกที่ใช้เรียนเลคเชอร์เป็นหลัก ถึงคณะแล้วทุกคน แล้วก็เขาก็จะแจกข้าวมีกระแพง
เต็มไปหมดแล้ว
แจกป้ายชื่อด้วย แล้วก็นม น้ำเดี๋ยวเราเตรียมกินข้าวก่อนแล้วก็เดินทางครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไป
ไป
ค่าย
เล
เล
เล เล เลกี
ตอนนี้เรากำลังนั่งกินข้าวอยู่นะคะ 6:14 ไปกันต่อ
ใช่ครับ ไปกันต่อ อยู่กับโอมแคทนะครับ คนที่คอย record Microsoft Teams ให้กับเพื่อนๆในรุ่น นี่
พี่ชิน
มาครับ
สวัสดีค่ะทุกคน นี่คือรถของรุ่นพี่นะคะ ที่กำลังจะไปค่ายเลวีนะคะ และนี่ก็คือสตูนะคะและนี่ก็คือชินและพันธมิตร เราจะซูมไปให้ดูนะคะ
ไปเลยอีกทางแล้วเขามีแบบ7 คน7 คนรูปที่เพื่อนเลือกแต่หน้าเราไม่รอด
ก็ตอนนี้รถเราก็กำลังจะไป แล้วนะคะ ก็นี้ก็จะเป็นโรงพยาบาลสัตว์นะคะ ในยามเช้าตอนนี้เวลา 6:25 นะคะ ว้าว
ระหว่างนี้เราก็จะเลือกรูปที่ไปถ่ายมาเมื่อวานนะครับ แต่ว่าจะเลือกรูปที่หน้าตัวเองเบลอ <laughs> เพราะว่าเราไม่รอดเลยทุกคน ค้นพบแล้วว่าในชีวิตนี้ไม่สู้กล้องใหญ่จริงๆเราสู้ใช้กล้องโทรศัพท์เปิดโหมด live photo ดีกว่า ซื้อกล้องหน้าด้วย กล้องหน้าเท่านั้น เป็นเรื่องรูปแล้ว คนระหว่างเดินทางจะมาอธิบายให้ฟังก่อนเนาะว่าค่ายที่เราจะไปคืออะไรเนาะค่ายที่เราจะไปคือค่าย Rabies 1เนาะเป็นค่ายรณรงค์ต่อต้านโรคพิษสุนัขบ้าก็คณะสัตวแพทย์จุฬาจะจัด2ครั้งครั้งนี้เป็นครั้งที่1ครั้งที่2ก็จะจัดแบบอีกประมาณแบบเดือน2เดือนหน้าเนาะสิ่งที่เราไปทำเป็นหลักๆอ่ะก็จะเป็นเรื่องของการฉีดวัคซีน Rabies วัคซีนพิษสุนัขบ้าให้กับน้องหมาน้องแมวในชุมชนแล้วก็ตรวจสุขภาพเบื้องต้นอะไรเงี้ยแต่ว่าก็จะเน้นการฉีดวัคซีนเป็นหลักเป็นค่ายที่สำหรับนิสิตสัตวแพทย์แบบของพวกเราอ่ะเราก็จะได้ลองฉีดครั้งแรกในค่ายนี้แหละแล้วก็การฉีดทุกครั้งอาจจะมีการ train อย่างเข้มข้นก่อนเพราะฉะนั้นคนที่มาเข้าบริการก็ไม่ต้องกลัวเลยเพราะว่านิสิตแบบเตรียมตัวไปเยอะมากๆไปรอดูกันดีกว่าว่าในค่ายอ่ะจะเป็นยังไงมีหลายอย่างมากหลายองค์ประกอบกว่าจะเกิดค่ายนี้ขึ้นเนาะก็เราก็ไปรอดูเหมือนกันเพราะเราก็มาในฐานะพี่เก่านะครับเจอกันในค่ายครับทุกคน ถึงสำนักงานเทศบาลเมืองไร่ขิงแล้วครับทุกคน เย้ ระหว่างนี้เราก็จะรอร่วมพิธีเปิดของงานค่ายเรบีกันนะครับทุกคน ลุย ตอนนี้เราก็เปลี่ยนเสื้อเรียบร้อยแล้วครับทุกคน เป็นเสื้อสครับ นี่สำหรับนิสิตสัตวแพทย์ส่วนใหญ่ก็จะมีสครับแบบอย่างน้อยคนละ1ตัว เพราะว่าเป็นเสื้อที่ใช้ในการแบบออกหน่วยปฏิบัติงานอะไรอย่างนี้เนาะทำไมทุกคนดูเหนื่อยกัน เรามีหลายคอลเลกชันมากเดี๋ยวจะแปะคอลเลกชันสีแดงแปะปุ๊บสีเขียว
ไหนโชว์สะบักดิโชว์
สีน้ำเงินก็มีมีอีกเยอะแยะมากมายตอนนี้ก็เป็นสีฟ้า แล้วก็มีสีฟ้าแบบเข้มกว่านี้อีกด้วยเป็นของ Space Surgery Lab เยอะมากทุกคนเป็นคอลเลกชันเลยก็อันนี้เป็นสีใหม่ที่ได้วันนี้นะครับเดี๋ยวจะมีสีชมพูจากค่ายอนามัยด้วยเตรียมดูได้เลยทุกคนเจอกัน แล้วก็อยู่กับประธานชมรมสวัสดิภาพสัตว์นะครับหรือว่าจรจัดของจุฬานั่นเองซึ่งเป็นชมรมที่โด่งดังมากๆแล้วก็เป็นที่รู้จักนะครับ
ดีมากค่ะติดตามด้วยนะคะ
นี่ครับ อดีตผู้อำนวยการค่ายทั้งสองคนนะครับ
ใส่ชุด
หน่วยเราใช่ ชีเศร้าเหลือเกินหน่วยเรา
ที่ออกหนังสือพิมพ์ว่าอะไร
หนังสือพิมพ์ด้วยซ้ำ
สื่อพิมพ์
นะ
หนุ่มหน้ามนหนุ่มอนันต์ปีสี่
หนุ่มหน้าใสขวัญใจสาวๆ ตอนสัมภาษณ์กูพูดค่ะทุกคำ
ไม่คนนี้เป็นผู้ชายอ่อนโยนนะหนุ่มดอกไม้
อ๋อ
แต่เขต2จะดีอยู่อย่างหนึ่งอยู่ริมแม่น้ำท่าจีน ของกินเยอะมาก
เราจะเตรียมตัวนั่งรถกระป๋อไปที่หน่วยของเราซึ่งพวกเราเป็นหน่วยที่2ในปี1ปีนี้มีทั้งหมด3หน่วยด้วยกันนะครับ
ประจำที่หน่วยได้เลยนะคะ
มาถึงหน่วยของเราแล้วนะครับ เป็นหน่วยที่2หนีไม่พ้นนะครับ แต่ละหน่วยเนี่ยก็จะมีโต๊ะตรวจ แล้วก็มีการแบ่งหน้าที่ในฐานที่ไม่เหมือนกันเนาะ แล้วก็จะมีแบบโต๊ะดอยาที่จะให้น้องๆแบบช่วยกันดอยาขึ้นมา แล้วก็ส่งไปให้โต๊ะที่ตรวจสุขภาพแล้วก็ฉีดวัคซีน แล้วก็โต๊ะฉีดวัคซีนก็จะเป็นโต๊ะที่แบบมีทั้งการตรวจ physical examination มีการตรวจสุขภาพทั่วไป แล้วก็ฉีดวัคซีน Rabies แล้วก็โต๊ะที่ขาดไม่ได้ก็คือโต๊ะซักประวัติที่อยู่ด้านหน้าสุดก็จะแบบมีการซักประวัติกัน เราก็รอช่วงเวลาที่เราจะทำงานกัน
อีกนาน
ได้กี่โมง
11 โมงค่ะ
10 โมง
10
10 โมงเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้เพิ่ง9 โมงพี่ปั้นได้กี่โมง
11 โมงไม่เอื่อยไม่เอื่อยไม่เอื่อย
ระหว่างนี้อาจจะมีการนั่งรถออกไปชุมชนด้วย ถ้ามี footage เดี๋ยวจะเก็บมาฝากนะทุกคนนั่น มันจะไปลงชุมชนกันนะครับ เมื่อกี้เราก็ได้ไปลงชุมชนมานะครับกับทางเจ้าของสัตว์เนาะแล้วก็ไปฉีดแมวมา 14 ตัวกับหมาตัวหนึ่งก็ส่วนใหญ่ในฐานะพี่ปิโตเนาะก็เขาก็จะบีบว่าอยากให้น้องๆในคณะได้ฉีดเยอะที่สุดเราก็เลยจะต้องทำหน้าที่แบบดอยาเมื่อกี้ดอยาไป 15 syringe แล้วก็อาจจะเผลอๆอาจจะเกิน 15 syringe ด้วยนั่งดอไปเรื่อยๆแล้วก็เจ้าของใจดีมากนำโค้กมาให้ แล้วก็แมวเยอะมากทุกคนแมว 14 ตัวฉีดเรื่อยๆแบบฉีดไปเรื่อยๆเลยไม่หยุดไม่ยั้งใช่ตอนนี้ก็ยังอีกยาวไกลมีให้แบบออกลงชุมชนเรื่อยๆ แล้วก็ที่หน่วยก็มีเคสมาเรื่อยๆ ที่เราเพิ่งกลับมาจากลงชุมชนนะครับไปลงกับชาวบ้านมาเป็นแบบซอยใกล้เคียงกันเลย ซอยเดียวกันเลย แล้วก็แบบถัดออกมาอีกนิดนึงเนาะก็ได้ไปเจอเคสน้องหมา 6 ตัว น้องแมว 3 ตัว เราได้แบบก็ไปช่วยดอยาแล้วก็ช่วยไกด์น้องฉีดวัคซีนเหมือนเดิมแบบส่วนใหญ่ก็จะดูน้องทำเก่งมากน้องเก่งมากทำแบบรวดเร็วแล้วก็ ไม่ค่อยพลาดเลย แล้วก็ตอนนี้ได้ป้อนยาถ่ายพยาธิให้เจ้าของด้วย จริงๆก็อยากจะให้เจ้าของป้อนเองเนาะแต่ว่าให้น้องได้ลองฝึกป้อนยา เจอกันครับทุกคนเดี๋ยวจะถ่ายมาฝากนะ ตอนนี้เราก็ปิดหน่วย 2 ของเราแล้วครับ เป็นเวลากี่โมงแล้วนะ
บ่าย 3
บ่ายสามบายสามนิดหน่อย
นิดหน่อย่ บ่าย 3เป๊ะ
บ่ายสามเป๊ะร้อนมากอะให้ดูข้างหลัง
เออ เย่
เย่ กลับกัน ปิดหน่วยแล้ว อาจารย์เล็กน้อยนะครับ
ก็ สนุกดีครับวันนี้นะครับ
ใช่ไหมมา
ภูมิใจภูมิใจ
นิสิตฉีดยาได้โค้ชแคร์เป็น
เด็กๆนิสิตเก่งมาก ถูกต้องครับก็รับมือกับ
อาจารย์ สถาน
จำนวนเคส เยอะๆขนาดนี้ได้เนาะไม่มีปัญหาอะไรเนาะที่เป็นปัญหาใหญ่ๆอาจจะมีอุบัติเหตุแบบเข็มทิ่มอะไรบ้างเล็กน้อยครับ
ปกติ
ก็เป็นเรื่องปกติครับ
เองครับขอบคุณอาจารย์มากครับ
วันนี้ก็สนุกดีเคสเยอะนะคะ การจัดสถานที่ดีมากเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าจะมีระเบียบนะคะ แล้วก็ รู้สึกว่าสุนัขกับแมวจะเยอะนะคะ ปีก่อนๆที่เคยไปเนี่ยน้อยหน่อย อะไรเนี่ยมองพี่กันหมดเลยอ่ะพี่เจี๊ยบมั่งเอา แต่ว่าสิ่งที่จะแนะนำนะคะก็คือ อยากให้ควบคุมเรื่องคุณภาพของวัคซีนให้ดีนะคะ อย่าให้โดนแดด แล้วก็อย่าให้โดนอากาศร้อนนะคะ แล้วก็เวลา draw วัคซีนก็ draw ด้วยความมี hygiene นะคะ แล้วก็ให้ครบ1 ml นะคะ นี่เป็นคำบอกจากพี่นะคะอาคารตาพี่เจี๊ยบค่ะ
ขอบคุณค่ะ ก็สำหรับพี่นะคะรู้สึกประทับใจมากเลยกับการเตรียมพร้อมของนิสิตนะคะ ทั้งมีการฝึกซ้อมฉีดมาก่อน ก็พบว่ารู้สึกค่ายนี้เนี่ยจะไม่เจอแบบประเภทแบบฉีดทะลุ ไม่เจอแบบฉีดเข้านิ้วตัวเองไม่ค่อยเห็นนะคะ เตรียมตัวมาดี
จะฉีดเข้านิ้วคนอื่นไหม
<laughs> ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะทำค่ายดีๆ อย่างนี้ต่อไปอีกในอนาคต
ขอชื่นชมการประสานงานดีมากนะคะ ดีมากๆ ประทับใจค่ะค่ายนี้
ใช่ๆอาหารอร่อยไข่เจียว
โอกาสหน้ามาใหม่
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ก็ถึงเวลาเดินทางกลับกรุงเทพแล้วครับทุกคนหลังจากที่ผ่านชีวิต เพื่อสังคมมาอย่างชุกชุมนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 3:55 นาทีนี่พันธมิตรนะครับ และนี่ก็คือความสดใสของวัย 20 หลังจบค่ายได้หวานร้อย
จริงเหรอ ห้า หวานร้อยก็จะมีความแบบว่าชุ่มฉ่ำ
กินน้ำกันแล้วก็เราจะไปสู่การ reflect งาน reflect แบบกินข้าวกันทุกคน
เออเวลาแบบเราแบบ restrain แมวไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วแบบบางทียังไม่ทันได้แบบเตรียมยายังไม่ทันเตรียมอะไรเลยแต่ว่าแบบหึงแมว
แล้วก็ปฏิคมก็ทำสไลด์แบบทำสไลด์ให้ละเอียดมากที่ก่อนจะมาค่าย ถือว่าทำออกมาได้ดีครับทุกคน